บ้านร้าง เกริ่นก่อนนะคะ ย้อนไปเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว แม่เราย้ายบ้านใหม่ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น ชั้นล่างจะเป็นบ้านโล่งๆ มีห้องครัวอยู่ท้ายบ้าน ชั้นสอง ถ้าเดินขึ้นบันไดไปจะเจอห้องน้ำอยู่ตรงหน้าเลย แล้วก็จะเป็นห้องนอนอยู่ฝั่งซ้ายขวา อันนี้แค่ในบ้านนะคะ แต่ข้างบ้านเรามันเป็นบ้านร้าง ร้างแบบมีต้นไม้ขึ้นรกมาก และก็มีศาลเก่าๆ อยู่บริเวณพื้นหน้าบ้าน บ้านร้างอยู่ซ้ายมือ บ้านเราอยู่ตรงกลาง และบ้านขวามือ ก็เป็นบ้านที่มีคนอยู่เยอะ แต่เหมือนเขาจะรักธรรมชาติมาก เพราะบ้านเขามีต้นไม้ขึ้นเยอะมาก หน้าบ้านเขาก็มีต้นมะม่วงอยู่ต้นใหญ่มาก ตอนนั้นที่แม่ย้ายเข้าบ้านหลังนี้ เรายังอยู่ประมาณประถมอยู่ค่ะ แต่มันก็โตพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะคะ ตอนย้ายเข้าไป มีพ่อ แม่ แล้วก็เราอยู่กันสามคนค่ะ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติหรอก ตอนนอนก็หลับสบาย พอผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เริ่มมีเพื่อนบ้านแล้ว ก็มีป้าคนหนึ่ง ขอใช้ชื่อว่า ป้ายิ้ม ป้ายิ้มเป็นเพื่อนบ้านคนแรกเลยที่มาคุยกับแม่ ป้ายิ้มแกเคยเช่าบ้านหลังนี้มาก่อน ก็คือหลังที่เราย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นี่แหละค่ะ หลังจากป้ายิ้มย้ายออก เจ้าของบ้านก็ติดป้ายประกาศขายบ้าน โดยที่เมื่อก่อนบ้านหลังนี้เขาให้เช่าอย่างเดียว และก็ขายให้แม่เราในราคาแค่สี่แสน มันถูกมากสำหรับการซื้อบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น แถมยังทาสีบ้านทำห้องครัวให้ใหม่อีก คือโดยรวมมันคุ้มมาก ถ้าไม่มองบรรยากาศข้างบ้านสองฝั่งนะคะ ตอนนั้นเรานั่งอยู่หน้าบ้านกับแม่ ป้ายิ้มแกก็เดินมาหาแม่ มาคุยกันจิปาถะ คุยไปเรื่อย ป้ายิ้มแกเป็นคนเมาเก่งสุดๆ คุยไปคุยมาแกก็ถามว่า ตอนนอนได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม แม่เราก็บอกว่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะพี่ยิ้ม ก็ปกติดี ไม่เห็นมีอะไรเลย ป้ายิ้มแกก็บอกว่า ก็ดีแล้ว แต่ถ้าจะมานั่งกินเหล้ากินเบียร์หรือสังสรรค์กันหน้าบ้าน ก็อย่าเสียงดังนะ เดี๋ยวจะมีคนมาดู แกบอกแค่นั้น แล้วแกก็เดินไปเลย เราก็มองหน้าแม่ด้วยความสงสัย ด้วยความที่เป็นเด็ก เลยไม่เข้าใจอะไรมากนัก แม่เราก็บอกเราว่า ตอนก่อนนอนให้สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะลูก จะได้นอนหลับฝันดี เราก็ตอบรับแม่ไป ตอนกลางคืน เราชอบออกมานั่งเล่นที่ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงชั้นสองหน้าบ้าน มันก็จะมองเห็นบรรยากาศข้างๆบ้านจากมุมสูง มีอยู่คืนหนึ่ง เราออกไปนั่งเล่นหน้าระเบียง เราก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเราอยู่สองครั้ง เราก็พยายามมองหาต้นเสียงนะคะ คือมันเป็นเสียงแบบคนแก่ๆ เราเด็กอยู่ เราเลยไม่รู้เรื่อง เราก็ขานรับไป แต่ก็ไม่มีใครตอบรับนะ บ้านตรงข้ามบ้านเราเขาเลี้ยงหมาไว้สี่ตัว อยู่ๆมันก็เหมือนพร้อมใจกันหอน หอนอยู่นานเหมือนกัน เราก็เลยกลัว เรารีบเข้าห้องไป พอเราเข้าห้องไป หมามันก็หยุดหอนนะคะ เราก็ไปบอกแม่เราว่า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น แม่เราก็ยังแซวเราอยู่เล่นๆว่า หมามันเห็นเราไปนั่งข้างบน เลยคิดว่าเป็นผีหรือเปล่า ถ้าหมามันหอนแปลว่ามันเห็นผีนะจ๊ะ เรายังเป็นเด็ก เราก็กลัวนะ แล้วตอนนั้นเราก็โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงหน่อย ก็จะเริ่มแยกห้องนอน และมีอยู่คืนหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นคืนวันเสาร์ เราก็นั่งเล่นคอม ฟังเพลงไปเรื่อยเปื่อย มองดูนาฬิกามันเกือบตีหนึ่งแล้ว แล้วก็เริ่มง่วงๆ เลยเปิดเพลงในคอมทิ้งไว้ แล้วเราก็นอนหลับไป โดยไม่ได้สวดมนต์ แต่จริงๆแล้วทุกคืนเราจะต้องสวดมนต์ก่อนนอนตลอด นอนไปได้สักพัก เราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกำแพงจากฝั่งของบ้านร้าง อย่างที่บอกนะคะ ว่าบ้านเราติดกับบ้านร้าง และบ้านทาวน์เฮาส์ กำแพงหรือรั้วบ้านมันก็ต้องติดกัน เราได้ยินเสียงเคาะกำแพงรัวๆค่ะ แบบปึ้งปึ้งปึ้ง ประมาณนี้ เราก็สะดุ้งค่ะ แต่ช่วงนั้นคือกำลังงัวเงีย เคลิ้มเคลิ้มหลับ เรานึกว่าเสียงเบสในเพลงมันดัง ก็สะดุ้งแบบตกใจค่ะ ยอมรับว่าตอนนั้นผวาไปเลย แต่ก็พยายามนอนต่อ แต่ก็นอนไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงเคาะรัวๆอีก ทีนี้เราได้ยินเสียงฮิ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  เป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงแก่ๆ มาพร้อมกับเสียงเคาะ เท่านั้นแหละค่ะ รีบวิ่งไปนอนห้องแม่เลย จนถึงเช้าก็เล่าให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่าเราไม่ได้สวดมนต์หรือเปล่า หรือว่าฟังเพลงเยอะไปไหม เราเข้าใจว่าแม่พยายามไม่ให้เรากลัว หลังจากนั้นมา เราก็พยายามสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน ก็ตามนั้นค่ะ คืนไหนไม่สวดมนต์ หรือเราเปิดเพลงเสียงดังเกินไป ก็จะมีเสียงเคาะทีๆมาจากบ้านร้าง และพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อย ก็จบป หก พอจบป หก เพื่อนพวกเพื่อนๆก็นัดมากินหมูกระทะที่บ้านเรา กินตั้งตั้งแต่สี่โมงเย็น ระหว่างกินก็มีแบบเปิดเพลงกัน คุยเล่นตลกขบขันค่ะ แต่เหมือนลืมคำพูดของป้ายิ้มไปว่า จะสังสรรค์อะไรกันก็อย่าเสียงดัง เดี๋ยวมีคนมาดู แล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะที่พ่อกับแม่เราออกไปทำธุระข้างนอก ก็เลยกลายเป็นว่าในบ้านเราตอนนั้น มีแต่เด็กๆที่อยู่ป หก กันแค่นั้นจริงๆ เลยไม่มีใครเตือนว่าอย่าเสียงดังเกินไป ไปไปมามาสักพัก เพื่อนเราชื่อบิว บิวได้ยินเสียงคนกระแห้มไอ แบบเสียงแก่ๆ <coughs> บิวมาบอกกับเราว่ามันได้ยินเสียงแบบนี้ แต่ไม่ได้ยินเสียงในบ้านเรานะ มันได้ยินเสียงมาจากบ้านร้าง เราและเพื่อนๆก็ว่ามันเพ้อเจ้อ ก็ไม่ได้สนใจมัน ก็เล่นกันต่อ สักพักก็มีก้อนหินโยนลงมากลางวงหมูกระทะ พวกเราก็ตกใจ แต่ก็หาที่มาของหินไม่ได้ ว่ามันมาจากทิศไหน พวกเราคิดว่าไอ้บิวมันแกล้ง เพราะตอนนั้นบิวมันเลิกกิน และไปนั่งเล่นเกมมือถือ สามสามหนึ่งศูนย์ สมัยก่อนค่ะ เราคิดว่าบิวแกล้ง เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่ก็แอบหมั่นไส้ เหมือนเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า พวกเราเลยวางแผนแกล้งบิว โดยเอารองเท้าบิวโยนเข้าไปในบ้านร้าง ข้างๆกับบ้านของเรา รั้วกำแพงบ้านร้างกับบ้านเรา มันสูงประมาณเมตรกว่าๆ คือมันปีนหากันได้ค่ะ พวกเราก็โยนรองเท้าของมันเข้าไปในบ้านร้าง แล้วพวกเราก็ทำเป็นเหมือนเล่นโยนของใส่กัน แล้วเอารองเท้าบิวมาโยนเล่น แล้วโยนแรงไปหน่อย เลยกระเด็นเข้าไปอยู่ในบ้านร้าง พอโยนเข้าไปแล้วก็ต้องไปบอกบิวให้บิวเข้าไปเก็บเอง เพราะบิวมันตัวสูงที่สุดในนั้น บิวก็เหมือนจะร้องไห้ แต่มันก็ปีนไปเก็บ จำที่บอกตั้งแต่แรกได้ไหมคะ ว่าบริเวณที่หน้าบ้านร้างจะมีศาลเจ้าเก่าๆอยู่ แล้วก็มีต้นไม้รกๆ ตอนนั้นเราโยนรองเท้าบิวไปนั้น รองเท้ามันไปตกอยู่ข้างๆศาลเก่า พวกเราก็ไปยืนดูหน้าบ้านร้าง ว่าบิวมันจะเก็บได้ไหม บิวมันก็ปีนกำแพงไปบ่นไป พวกเรารู้แล้วว่าตอนนั้นบิวมันต้องโกรธแน่ๆ พอบิวลงมาถึงพื้นหน้าบ้านของบ้านร้าง มันก็เห็นว่ารองเท้ามันอยู่ข้างๆศาล มันก็ด่าพวกเรา พวกเอ็งเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย ระวังจะโดนผียายแก่หลอกนะเว้ย ตอนบิวมันกำลังก้มเก็บรองเท้าข้างๆศาล เราเห็นหน้าบิวมันเหมือนตกใจ พอบิวมันเก็บเสร็จ มันก็รีบปีนกลับมาอย่างไวเลย แล้วตอนนั้นพ่อแม่เราก็กลับมาพอดี พวกเราก็เลยเลิกกิน แล้วก็มานั่งเล่นกันต่อ แต่ทีนี้บิวมันบอกจะกลับก่อน เราก็เดินไปส่งบิวขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ เราเดินไปกับบิวสองคน เดินไปเรื่อยๆ เราถามบิวว่า ตอนก้มไปเก็บรองเท้า บิวเป็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรเหรอ บิวก็บอกว่า ตอนที่ได้ยินเสียงคนแก่น่ะ บอกพวกแกแล้ว ก็ไม่มีใครเชื่อ ยังจะแกล้งเอารองเท้าโยนเข้าไปอีก ถามจริงๆ ไม่กลัวผีไอ้แก่เหรอ ตอนเราก้มหยิบรองเท้าอ่ะ เรามองไปในศาล เราเห็นเหมือนมีดวงตาของคนมองออกมาเลย เราว่าเป็นผีแน่ๆ เท่านั้นแหละค่ะ เราก็เลยถามบิวว่า บิว แกเห็นจริงๆเหรอ เราถามได้แค่นั้น รถมอเตอร์ไซค์วินก็มา บิวก็เลยไม่ได้ตอบอะไรเรา จนเวลาผ่านไป เราก็ไม่ได้ถามบิวว่ามันเป็นยังไงอีก เพราะจบป หก ก็แยกย้ายไปเรียนมัธยม ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ แต่เราสังเกตได้จากหลายๆกรณี เช่น ถ้าบ้านเราเปิดเพลงเสียงดัง ก็จะมีเสียงเคาะกำแพงจากบ้านร้าง บางวันถ้าเป็นวันโกนวันพระ ก็จะได้ยินเสียงยายแก่หัวเราะ <laughs> ในตอนกลางคืน เราอยู่มาจนชินแล้วค่ะ ก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าบ้านร้างข้างบ้านเรามีผียายแก่อยู่จริงๆค่ะ คือว่าวันหนึ่งพ่อแม่เราทะเลาะกันแบบรุนแรงมาก ถึงขั้นแบบมีการโยนข้าวโยนของเสียหายเลย คือแม่เรายืนอยู่หน้าบ้านฝั่งบ้านรักธรรมชาติค่ะ พ่อเรายืนฝั่งบ้านร้าง แล้วแม่เราก็โยนของใส่พ่อเราจำได้ว่าตอนนั้นแม่โยนกระป๋อง เป็นแบบกระป๋องซักผ้า ใบไม่ใหญ่มากค่ะ โยนใส่พ่อเรา แต่ด้วยว่าแม่น่าจะโมโหจัดแรงแกเลยเยอะเป็นพิเศษ แกโยนเลยหัวพ่อข้ามกำแพงไปตกอยู่ในบ้านร้าง พอโยนไปก็ได้ยินเสียงดังโครม ตอนนั้นพ่อกับแม่เราก็ไม่หยุดทะเลาะนะคะ จนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนแก่แบบตะโกนมา อืม ลากเสียงนิดหน่อย แต่มันเป็นเสียงได้ยินชัดมาก พ่อกับแม่เราหยุดทะเลาะกัน และพากันเดินไปดูตรงบ้านร้าง ตอนนั้นเราก็เดินไปด้วย เพราะกลัวมากค่ะ พอเดินไปดูสิ่งที่เห็นก็คือ กระป๋องที่แม่ขว้างมา มันไปโดนศาลเก่าๆที่มันหักอยู่แล้วค่ะ กลายเป็นว่าหักหนักกว่าเดิมอีก พ่อแม่แล้วก็เรายืนดูกันแบบตกใจเลยค่ะ เพราะตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนด้วย ตอนที่ทะเลาะกันน่ะ พอพวกเราจะเดินกลับเข้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงอีก พวกเราสามคนพ่อแม่ลูก หันไปมองในบ้านร้างอีกรอบ เห็นยายแก่ใส่เสื้อแขนยาวสีขาว มีสบายผ้าสีน้ำเงิน นุ่งโจงกระเบน มีไม้เท้าอยู่ในมือ หลังค่อมนิดนึง ยืนอยู่ตรงศาล แล้วก็หันมามองพวกเรา จำบ้านหมาที่บอกได้ไหมคะ หมามันหอนเกลียว พร้อมกับตอนที่พวกเราเห็นยายแก่นั่นเลย เราขาแข็ง พ่อเราตอนนั้นน่าจะมีสติที่สุด เรียกเราและแม่เข้าบ้าน และพ่อแม่กับเราก็เลิกทะเลาะกันเลยค่ะ คืนนั้นเราต้องมานอนรวมกับพ่อแม่ แล้วคืนนั้นเราสามคนได้ยินเสียงเคาะผนังกำแพง แล้วก็มีคนโยนหินขึ้นมาตรงหน้าต่างบ้าน ทั้งคืนเลยค่ะ เราจำไม่ได้ว่าเราหลับไปตอนไหน รู้ตัวอีกทีก็ตอนเช้าแล้ว แม่เรามาปลุกให้ไปทำบุญกัน ทำบุญเสร็จช่วงเช้า มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้ว พ่อเราก็เลยปีนข้ามกำแพง ไปดูตรงศาลว่ามันมีอะไรเสียหายบ้าง กระป๋องมันไปครอบตรงจั่วหน้าศาลเลยค่ะ แถมศาลยังหักอีก พ่อเราเอากระป๋องออก แล้วจำใจต้องตัดโซ่ที่คล้องประตูบ้านร้างออก เพื่อจะให้แม่เข้าไปขอขมาได้ค่ะ หลังจากขอขมากันจบ ก็ไม่มีอะไรอีกเลย จะมีก็แต่ว่าถ้าเพื่อนมาบ้านเราแล้วมาเสียงดัง หรือเอาขยะก้นบุหรี่โยนไปบ้านร้าง ก็จะได้ยินเสียงเคาะกำแพง แล้วบางทีก็ได้ยินเสียงหัวเราะของยายแก่ด้วยค่ะ แต่ทุกวันนี้เราก็อยู่จนชินแล้วค่ะ เราคิดซะว่าถ้าเราไม่กวนเขา เขาก็ไม่กวนเรา เรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ